สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิป Channel นะครับ สำหรับ อี พี นี้มาแล้วปฏิทินพ่อหลวงรอเก้านะครับ แล้วก็เทียบกับเลขกำลังวัน หลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ เทียบเลขกำลังวันกำลังวันเข้า สองศูนย์เก้า นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับก่อนที่จะไปดูตัวเลขปฏิทินนะครับ ก็ตามเลข กระแสดังกันก่อนนะครับ เลขชุดนี้เป็นของแอดมาน้อยคอยรักนะครับ ปล่อยแล้วนะครับสำหรับงวด สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้าแปด เจ็ดหกเจ็ด เจ็ดหกแปด คือชุด สาม ตัวนะครับ เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้าแปด เจ็ดหกเจ็ด เจ็ดหกแปด ส่วน สอง ตัวบนนะครับ หกเจ็ด หกแปด เป็นตัวเด่นนะครับ ตัวรอง ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าแปด นะครับ ส่วนในชุด สอง ตัวล่างนะครับ มีชุด เลข สี่ คู่ มี เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด เป็นชุดเด่นนะครับ แล้วก็มีชุดรอง เก้าหก กับ ศูนย์หก นะครับ เป็นชุดรอง ส่วนเม็ดเดียวหางเดียวงวดนี้ ทางหมาน้อยคอยรักนะครับ ให้มาที่ ศูนย์เจ็ด เม็ดเดียวนะครับ ใครที่ตามอยู่ก็นำไปพิจารณาต่อดูนะครับ ส่วนแนวทางชุดนี้แอดประเสริฐจันทพันธ์นะครับ แนวทางเลขออกวันศุกร์ เก้าหก เจ็ดห้า หกแปด ห้าศูนย์ สี่สาม หนึ่งเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางข้อมูลนะครับ จากแอดประเสริฐจันทพันธ์นะครับ อันนี้ก็มีการ แชร์กันไว้นะครับสำหรับตัวเลขชุดนี้นะครับ เก็บตกแนวทางจากแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ งวดนี้แอดหนุ่มสุพรรณวางตัวเลขที่ เด่น เจ็ด กับ แปด นะครับ มี เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปดหก แปดเก้า แล้วก็ชุด สาม ตัวหางเดียว เก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็เป็นแนวทางข้อมูลจากแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ เก็บตกสำหรับใบฟ้าอาจารย์กรนะครับ ใบฟ้าอาจารย์กรงวดนี้ เจ็ดสี่หก ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่แปด นะครับ เป็นชุด สาม ตัว เจ็ดสี่หก ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่แปด นะครับ เป็นชุด สาม ตัว แล้วก็ชุด สอง ตัวบนล่าง ก็จะเป็น สี่หก ห้าหก สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่แปด ห้าแปด นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ทางอาจารย์กรแบ่งปันมานะครับ ในชุดใบฟ้านะครับ เอาละครับมาถึงตัวเลขที่หลายๆท่านติดตามอยู่นะครับนั่นก็คือเลขของปฏิทินพ่อหลวงรเก้านะครับ ปฏิทินพ่อหลวงรเก้านะครับแล้วก็ สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ งวดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาแล้วสำหรับเลขงวด วันที่ สิบเจ็ด นะครับก็จะลงเอาไว้ในวันที่ สิบหก ตัวเลขก็จะเป็น สอง สาม หก นะครับ สอง สาม หก เกือบจะเป็น สองศูนย์เก้า เหมือนกันนะ สองศูนย์หก นี้ก็ นะครับมี สอง สาม หก ก็ตีลังกานิดนึงนะครับก็จะเป็น สอง สาม เก้า ซึ่ง นะครับงวดที่แล้วถ้าเราเอาไปเทียบกับเลขกำลังวันเนี่ยก็จะได้โชคนะครับงวดนี้ไปเทียบกับเลขกำลังวันใน สูตรโบราณนะครับมีตรงกันเม็ดเดียวเลยหางเดียวเลยก็คือ หก สาม สาม หก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขกำลังวันสูตรโบราณวันศุกร์ ตรงกันเม็ดเดียวหางเดียวคือ หก สาม สาม หก เอาละครับ ไปดูข้ามงวดด้วยนะครับเพราะว่าในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงทีเดียว นะครับอ้าวข้ามงวดนะครับตัวเลขถ้าดูจากตรงนี้นะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับก็คือน่าจะเป็นตัวเลข เม็ดเดียวหางเดียว ถ้าไปเทียบกับเลขกำลังวันก็เห็นว่ามีตรงกันในชุดเลขกำลังวันวันศุกร์ นะครับก็คือเข้า สามตัว ในชุด สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับ ก็ถือว่ามาตรงกับเลขกำลังวันสูตรโบราณนะครับ สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับก็ถือว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งชุดตัวเลขที่น่าสนใจในชุดข้ามงวดนะครับก็ฝากติดตามเอาไว้สำหรับชุดข้ามงวดนะครับ อีกหนึ่งปฏิทินจีนนะครับที่มีการแชร์กันเยอะนะครับนั่นก็คือปฏิทินจีนชุดนี้นะครับ ตัวเลขก็ ให้มา น่าจะห้าชุดเหมือนเดิมนะครับน่าจะห้าชุดเหมือนเดิม แต่ก็อาจจะมองได้เป็นหกชุดก็ได้นะครับ ก็คืออาจจะมองเป็นแปด สอง สี่ สามหรือแปด สอง เจ็ด สี่ สาม นะครับแปด สอง สี่ สามหรือแปด สอง เจ็ด สี่ สามนะครับก็อาจจะจับคู่ได้ทั้งแปด สอง เจ็ด แปด สอง สี่ แปด สี่ สามนะครับ สอง เจ็ด สาม สอง เจ็ด สี่นะครับก็จะสามารถจับคู่ได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับปฏิทินจีนชุดนี้นะครับ มาตามตัวเลขดัง อีกหนึ่งชุดนะครับ เลขธูปพระแม่ลักษมี นะครับงวดที่แล้วเข้าตรง สามตัวนะครับอ่าก็ ถ้าดูจากเลขธูป ก็จะเป็นสามตัวโต๊ดนะครับ แต่ถ้าจัดเรียงเป็นสองศูนย์เก้าก็จะได้สามตัวตรงนะครับ ก็ถือว่าเข้าสามตัวนะครับงวดนี้จุดแล้วสำหรับเลขธูปพระแม่ธรณีนะครับ พระแม่ลักษมีนะครับ ก็เป็นตัวเลขสามหางเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสอง สี่ ศูนย์นะครับ สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สองนะครับอันนี้ก็คือตัวเลขธูปสำหรับวันนี้นะครับ